เลี้ยว จากบางปูเลี้ยวขวาฝั่ง แก้วสวยมากนี่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพบกับช่องตี้ปุ้ยแฟมิลี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะพากันไปที่ นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ วันนี้จะมีงานนะครับเขาจะจัดงานมหกรรม เครื่องครัวเนาะมันเป็นซุปเปอร์แวร์นะครับเป็นสินค้าของโรงงานที่เขาลดราคา1ปีจะมี1ครั้งนะครับวันนี้เราก็จะไปดูกันว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว
ซุปเปอร์แวร์ เข้ามาที่เส้นทางที่ไหนนะ
เส้นทางเราก็
นิคม
นิคมอุตสาหกรรมบางปูจะเข้ามาเส้นเทศบางปูก็ได้หรือจะเข้ามาเส้นแพร่กษาก็ได้นะครับมันจะเป็น อยู่ระหว่างกลางนะครับก็คือจะเป็นซอย 8B นะครับเลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับก็จะอยู่หัวมุมเลยโรงงานใหญ่ๆเลยครับจะมีเต็นท์มีอะไรจอด กลางกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าจะมีอะไรครับโอเคครับไปดูกันครับผม
ค่ะถนนก็คือคนมาเยอะมากเลยค่ะ
อันนี้ข้างในนะนี่เขาจะเลี้ยว เข้ามาอีกเนี่ยที่จริงเราเลี้ยวมาฝั่งนี้นี่ เนี่ยครับ ข้างหน้านี้เนี่ยตรงเข้ามาเลย เนี่ยเลี้ยวเข้ามาถ้าเลี้ยวซ้ายมาจากบางปูเลี้ยวขวาฝั่งนี้จะมาจากแพร่กษานะครับก็คือเลี้ยวตรงเข้ามาเลย เนี่ยครับโรงงานจะอยู่ตรงหัวมุมเลยนี่โรงงาน
โรงงานจะอยู่ด้านข้าง โอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เนี่ยโอเคครับ นะนี่ครับแผนกแก้วโอ้แก้วสวยมาก
แก้ว
ได้แล้วนะคะ
นี่
แค่สแกนเท่านั้นก็จะได้จานเมลามีนเป็นของสมนาคุณไปเลยนะคะ
ดู ใบละ17 บาท เนี่ยครับ ของซูเปอร์แวร์แท้นะครับนี่ ดูแก้วสวยมาก นี่ก็จะมี
ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ
นี่พลาสติก
อันนี้เป็นกระติก ใบละ80 บาทครับบาท82 บาท เนี่ย82 บาทครับนี่กระติกโห
จะมารับของสมนาคุณ
ลองดูคนเยอะดูข้างใน
คนเยอะมากเลยค่ะข้างใน เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศอันนี้แก้วสีดำ
ลองแพนดู แก้วดำ แก้วนี้แก้วหนานะครับเนี่ย อันนี้ตะกร้านี่เขาให้ใส่เอาไว้ใส่ของ สวยอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่ค่ะแก้วน้ำ
นี่ครับแก้ว นี่ใบ 40
ที่ไปตัดเสียงออกนะเพราะมันมีเพลง
ใบ45
หยิบมาดู
โอ้อันนี้30 บาท
แก้วเท่าไหร่
สำหรับลูกค้าที่มาใหม่ทุกท่านนะคะ
ใบนี้30 บาท 30 บาทสวยๆทั้งนั้นเลย
ทางเรานะคะ ก็มีจุดบริการเ
สวยสวย
นี่ฝั่งนี้จะสวย
จลนะคะล้างมือตามจุดต่างๆ
เนี่ยจะเป็นลายดอกไม้
เชิญคุณลูกค้านะคะทำตามนโยบายเกี่ยวกับ
30 บาท
เป็นของซุปเปอร์แวร์นะคะ
โควิดนะคะ
ของซุปเปอร์
อันนี้
เว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ
แวร์แท้ นี่เขาเรียก โอ้นี่อันนี้เท่าไหร่เองเนี่ย
และภายในงานของเรานะคะ
โอ้นี่สวย
มาตรการของเราก็คือสวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลา
16 บาท อันนี้สีสวย
ที่อยู่ในงานเลยนะคะ
อืม
เอาไหม หรือว่าอันนี้ให้
สีมันแป่นเกิน
ก็ให้ลูกดีกว่าของพิต้า เนาะ อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยน
อยู่นะคะ
แก้วเยอะ
ลูกค้าท่านใดที่ชำระเงินครบแล้วตรวจดูใบเสร็จด้วยนะคะว่าในใบเสร็จของเราครบตามจำนวนที่ประชาสัมพันธ์ไปไหม
อันนี้แก้ว กาแฟ อย่างเงี้ยแก้วกาแฟใบหนึ่ง
ใบอะไร
เมื่อครบแล้ว
45 บาทเองเนี่ยเห็นไหมส็อง
ก มารับจุดมารับของสมนาคุณได้เลยนะคะ
กาแฟอย่างดีเลย
ที่จุดประชาสัมพันธ์ค่ะ
นี่ เนี่ยครับเป็นพวกช้อน 9 บาทเนี่ยช้อนสวยๆเลย Tupperware อย่างเงี้ยเลยสวยเลยนี่อะไร9 บาท
นี่กี่บาท
9 บาทเนี่ยอย่างเงี้ย9 บาท เนี่ย
Tupperware นะคะเนี่ย
ของแท้ ไม่ใช่เบื้องนะ Tupperware
<coughs> ถูกมากเลยค่ะ
นี่46 บาทนี่เอาไปใส่เนี่ยชาบูเนี่ย
นี่พวกชาบ
เนี่ยอูย่างเงี้ยเราน่าซื้อเนี่ยเห็นปะ
Tupperware
เนาะเอาไปใส่ถาดเนาะเวลาเรากินหมูกระทะหมูอะไรเงี้ย นะ
สีขาวสีดำ
พูดถึงเราน่าซื้อติดไปหน่อยเนี่ย
นี่อ่ะของคิตตี้ของอะไร
แล้วสีรถนี่ อันนี้ของพวกลิขสิทธิ์ใบนึง 78 บาท
ใบอะไร
เนี่ยถาด78
78
บาทเอง
มิกกี้เมาส์ชุดถ้วยชุดจาน
มิกกี้เมาส์มี ใช่ โอ้นี่ อันนี้ใบ
ถาด
ถาด เนี่ยใบละ 84 บาท
<coughs>
เนี่ย84 บาทครับ ถาดได้อยู่เนี่ย สวยเลย
อันนี้ก็สวยดี63 บาท
63 บาท
ใส่ผลไม้ใส่ผักใส่อะไรได้นะคะ รูปทรงทันสมัย <coughs>
เห็นไหมงานนะครับคนเยอะมากนี่แผนกจาน
นี่ค่ะ อันนี้ใบละ
เนี่ย
40อันนี้ใบละ56
ดู
บาทค่ะ
ไหน
นี่ป้ายอยู่ข้างใน
ดูดิ โอ้56นี่7 นิ้ว
แบบมีลาย
แบบลาย7 นิ้ว
ลายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เราก็ไปมาเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรเนี่ยของที่เราซื้อนี่ ครับ จะเป็นแก้วน้ำถ้วย ตัวนี้แก้ว2 ใบ อันนี้จะถึงบ้านแล้วนะ
ทั้งหมดได้มา4 ใบ
แก้วนี่
5 ใบ
แก้วตัวนี้ อุ้ยแก้วมา6 5 ใบ นี่ครับ มา แล้วก็ จาน2 ใบ อันนี้ซื้อเพิ่มนะ ทุกปี นี่
สีดำสีอะไรสีน้ำตาล
สี น้ำตาล2 ใบ แล้วก็นี่ อันนี้ บอกราคาไหม
บอกไปเลย
อันเนี้ย ใบ51 บาทเนี่ย ถ้าซื้อในห้างก็อยู่ประมาณใบละ
แหว
8-90 มันจะลด 50%
มันลดตั้งแต่
ใช่
80% เฉพาะสินค้าบางตัว
อันเนี้ยใบ23 บาทเนี่ยครับเป็นเซรามิก เป็นของ Tupperware Superware เขาเรียก
Tupperware เนี่ยป้าย
แล้วเนี่ยใบ29 บาทเนี่ย29 บาทเนี่ยครับ
แสงมันส่อง
29 บาท นี่ครับ นี่ เห็นปะนี่ อันนี้เป็นถ้วยหน่อยถ้วยหนาหน่อยตัวนี้หนามาก ใบ88 บาท เนี่ยครับใบเนี้ย ใช้ได้นาน
88
88เข้าเวฟได้พวกเนี้ยเวฟ นี่ครับ มีดเนี่ยซูเปอร์แวร์
อืม
29 บาท
อืม
นี่ครับ เนี่ยที่ตักน้ำแกง17 บาท
ปีก่อนเราก็ซื้อมานะอันเนี้ยแต่มันร่วง
เนี่ยดู นี่
แล้วก็เหยียบแตกเลย
นี่ อันนี้เนี่ย12 บาทเอง
อืมใช่
ถูกกว่าร้าน20เองนะครับร้าน20 บาทนี่ใช้เกรดอะไรก็ไม่รู้นี่12 บาทนี่
16
อันนี้16 แก้ว 16 บาทเนี่ย
แก้ว 16
ก็เป็นนี่หลุมลึก16มีหลายสี
ซื้อมาให้ลูกๆใช้
ลูกชาย อันนี้นี่อันนี้แก้วกินเบียร์ <laughs> นี่โอ้โห
อันนี้เท่าไหร่
18 บาท
15
18 บาท
8
เนี่ยโอ้โหสวยนะโอเคครับ
โอเคเราก็ได้มาแค่นี้
คราวนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับก็ ยังไงก็ลองดูกันเดี๋ยว ติดตามไปดูกันได้ที่ลงไว้ที่บอกแจ้งพิกัดไว้นะครับอยู่สมุทรปราการนะโรงงานเนี้ยจะมีจนถึงวันที่เท่าไหร่นะ10 14 28 เนี่ยครับไปได้เลย
14 ถึง 28 ธันวาค่ะ
จะมีทุกปีโอเคครับ เจอกันใหม่
ค่ะ
EP หน้าคลิป EP นี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ